The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
อาชีพหมอ เป็นอาชีพที่มีทั้งความดีใจและเสียใจเกิดขึ้นพร้อมกัน ซึ่งหมอจะซาบซึ้งในคำพูดนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะหากคนไข้ผู้อยู่ในความดูแลต้องเสียชีวิต เพราะการที่หมอรักษาคนไข้ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันหากหมอได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชีวิตคนไข้ไว้ได้อย่างดีที่สุดแล้วหมอก็จะรู้สึก ดีใจอเลิศ และเหตุผลในการเลือกเรียนหมอของลูกก็เช่นกันคือ ในความคิดของลูกหมอเป็นอาชีพที่เปิดโอกาสให้ลูกได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ อีกทั้งยังได้รับการยอมรับในสังคมไทยสูงมาก แต่เหตุนี้ทำให้ลูกต้องใช้ความเพียรในการอ่าน หนังสืออย่างหนัก เพื่อสอบเข้าคณะแพทย์จุฬาให้ได้ ซึ่งก็ได้จริงๆครับ และณที่นั้นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นในหนทางการสร้างบารมี เพราะลูกได้บวชธรรมทายาท ได้ทำกิจกรรมชมรมพุทธและก็เป็นประธานชมรมพุทธซะด้วย ครั้นเมื่อลูกเรียนจบก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ในการรักษาคนไข้ พร้อมกับได้นำมาใช้ในการสร้างบารมีอย่างเต็มกำลัง โดยการมาช่วยรับบุญรักษาบุคลากรของวัดในชมรมรัตนเวช ลูกได้รักษาการป่วยแบบเฉียบพลันของพระอาจารย์รูปหนึ่งที่วัด ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเดินทางไปเรียบร้อยแล้ว แต่ภาพการมรณภาพของท่านยังคงติดตา และยังความรู้สึกเศร้าสลดมาสู่ลูกจนถึงทุกวันนี้ เพราะท่านเพิ่งมาบวชอยู่ในวัดได้เพียง1 พรรษา ครั้นพอท่านเข้ามาบวชซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของหนทางการสร้างบารมีอย่างเข้มข้น ที่กำลังจะไปได้อย่างสวยหรู แต่อยู่ๆก็พบว่าท่านมีการไอแห้งๆเป็นระยะระยะ ผลจากการตรวจฟิล์มเอ็กซเรย์ปรากฏว่าท่านมีอาการเหมือนคนเป็นวัณโรค แต่ดูจากภายนอกแล้วท่านก็ปกติแข็งแรงนะ ยิ้มแย้มเบิกบานเล่าธรรมะได้คล่อง ซึ่งลูกก็ได้ติดตามเฝ้าระวังอาการท่าน ในการถวายยารักษามาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องรวมระยะเวลาได้10 วัน แต่จู่ๆท่านก็มีอาการไข้ขึ้นสูงอย่างน่าประหลาด ท่านไอทีทีและหอบอย่างหนัก จนต้องนำท่านเข้าพักในห้อง ICU ทันที เพราะผลจากการตรวจของห้องปฏิบัติการยืนยันว่าท่านเป็นโรคปอดอักเสบชนิดรุนแรง และติดเชื้อจนเชื้อลามเข้าสู่กระแสเลือด ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านได้มรณภาพจากไปอย่างกระทันหันมากๆจนตัวลูกเองก็ตั้งตัวไม่ติด แต่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ลูกก็ได้ทำดีที่สุด โดยการทำให้ท่านอยู่ในบุญ นำเทปธรรมะและเทปสวดมนต์เปิดให้ท่านฟังตลอดเวลา จนกระทั่งท่านจากโลกนี้ไปด้วยอาการสงบ ซึ่งคนไข้เคสนี้เองยังความสะเทือนใจและความเครียดมาสู่ลูกมาก ในฐานะที่ลูกเป็นแพทย์ผู้รักษา เพราะลูกทำใจได้ยากกับการจากไปของนักสร้างบารมีคนสำคัญของวัด ส่วนคนไข้รายต่อไปอีกคือคุณพ่อของลูกเอง ท่านเป็นคนจีนที่มีพื้นฐานจิตใจดี แต่โชคร้ายที่ทั้งชีวิตของท่านได้รับความทรมานจากโรคภัยที่ร้ายแรง และไม่เว้นในแต่ละช่วงของชีวิตคือ สมมุติเราเป็นท่านเนี่ยเราลองนึกวัยหนุ่มอายุ21 ปี ป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับมีอาการทางประสาท อายุ21เป็นอาการทางประสาทเพราะภาวะเครียดเรื่องงาน จนต้องเข้ารักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าทางศีรษะ ต้องช็อตอยู่นานเป็นปีถึงจะมีอาการดีขึ้น พออาการนั้นดีขึ้นอายุ36ป่วยด้วยโรคที่ร้ายแรงมากในสมัยนั้น คือวัณโรค คุณพ่อมีอาการหนักมากถึงขั้นไอเป็นเลือดเหนื่อยหอบอย่างหนัก แต่กลับมาหายได้จากการฉีดยารักษาด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง อายุ40มาอีกแล้วป่วยอีก มีอาการปวดไหล่ซ้ายทรมานทุรนทุรายมาก ไปหาหมอกี่หมอก็ไม่หาย จนต้องพาไปหาพระ มาหาหมอพระที่มีวิชาทางไสยเวท พระบอกว่าคุณพ่อโดนของ เพราะท่านชำนาญ ในเรื่องนี้ จึงรักษาด้วยวิธีทางไสยเวทก็หายเป็นปกติได้อย่างน่าประหลาด พอพ่ออายุได้65 ปีก็มีอาการปวดท้องตาเหลือง ตัวเหลือง ปัสสาวะเป็นสีเข้ม เนื่องจากเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีและท่อน้ำดี ซึ่งลูกให้คุณพ่อเขารักษาด้วยการผ่าตัด ในขณะเดียวกันก็ตรวจพบว่าท่านเป็นพาหะของโรคไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งการเป็นพาหะนั้นก็คือเชื้อไวรัสชนิดนี้เข้าไปอาศัยอยู่ที่ตับ แล้วก็ค่อยทำลายตับอย่างช้าๆแต่ที่คนไข้จะไม่แสดงอาการของโรคอย่างเด่นชัด เพราะดูเผินๆคนไข้จะมีสุขภาพดีเหมือนคนปกติทั่วไป แต่จะมีอาการเหนื่อยและอ่อนเพลียง่าย ซึ่งคนไข้จะเป็นพาหะนี้มีเปอร์เซ็นต์การหายขาดจากโรคน้อยมาก แล้วก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งตับสูงมากกว่าคนปกติถึง200 เท่า และผลพวงต่อมาของโรคนี้เองเมื่อคุณพ่ออายุ72 ปี ท่านก็เริ่มมีอาการผอมลงและเหนื่อยมาก และตรวจพบมะเร็งตับมีขนาดโตถึง13 เซน มีเลือดออกในกระเพาะอย่างมาก ถ่ายอุจจาระมาเป็นสีดำ ต้องใส่สายล้างท้อง หนำซ้ำมีโรคแทรกซ้อนคือปอดติดเชื้อ ทำให้ต้องย้ายเข้าห้อง ICU โดยด่วน ซึ่งพอคุณพ่อเข้าห้อง ICU แล้วคุณพ่อจะลืมตาตลอดเวลา ทำอย่างไรก็ไม่ยอมหลับตา จะลูกต้องเอาผ้าก๊อซมาปิดให้ท่าน และในช่วงนั้นลูกพยายามทำให้ใจของท่านเป็นบุญมากที่สุดคือ เอา MP3 ที่เป็นธรรมะของครูไม่ใหญ่ให้ท่านฟัง ลูกนิมนต์พระอาจารย์มารับปัจจัยสร้างเสาแก้วกับมือท่านเองในห้อง ICU ถึง2 ครั้ง ช่วงท้ายที่คุณพ่อป่วยนี้ ก่อนที่คุณพ่อจะตาย ลูกได้พาคุณพ่อมาวัดสร้างบุญทุกบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง ได้พาท่านมาวัดทุกวันอาทิตย์มานั่งสมาธิกับคุณครูไม่ใหญ่ และก่อนจะกลับบ้านทุกครั้งลูกก็พาท่านไปที่มหาธรรมกายเจดีย์ และบอกรหัสชีวิตท่านว่า ถ้าพ่อเป็นอะไรไป ให้มาเวียนประทักษิณรอบเจดีย์ เพราะบนเจดีย์นี้ มีองค์พระบนโดมของพ่อ สุดยอดลูกเลย มีองค์พระภายนอกมีองค์พระแกนกลางที่ลูกสร้างให้ ซึ่งคุณพ่อก็รับรู้ทุกครั้งที่ลูกบอกครับ จนกระทั่งวาระสุดท้ายท่านจากไปด้วยอาการสงบด้วยวัย74 ปี คุณแม่ของลูกเป็นคนแท้งลูกง่าย แท้งลูกเป็นหนึ่งคนแล้ว ก่อนที่ท่านจะตั้งท้องตัวลูกเอง ขณะที่ท่านตั้งท้องตัวลูกก็มีอาการเลือดไหลตลอดจนกระทั่งถึง7 เดือน แต่เมื่อคลอดลูกออกมาแล้วตัวลูกกลับปกติสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่าง ปัจจุบันคุณแม่เป็นโรคเริมที่สะโพกขวาเป็นให้หาย อาการแสบๆร้อนๆอีกทั้งคุณแม่ยังเป็นโรคปวดเข่าอย่างมาก โรคนี้คุณแม่เป็นมาตั้งแต่เด็ก ก็ต้องทำงานหนักมาก มาตั้งแต่อายุได้เพียง8 ขวบ ซึ่งปัจจุบันหาหมอมาทุกแผนแล้ว ทั้งๆที่ลูกก็เป็นหมอเองก็ยังไม่สามารถรักษาท่านให้หายขาดได้ครับ คำถามบุพกรรมใดทำพระอาจารย์เป็นโรคปอดติดเชื้อและมรณภาพอย่างกระทันหัน บุญจากการบวชช่วยชีวิตต่อชีวิตท่านได้บ้างหรือไม่ หากท่านไม่บวชจะเป็นอย่างไรครับ และสิ่งสำคัญคือตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำไมท่านถึงพึงพอใจในเพศนักบวชมากแต่กลับได้มาบวชช้า บุพกรรมใดทำคุณพ่อเป็นโรคประสาท ต้องถูกช็อตไฟเพื่อรักษา บุพกรรมใดทำให้ท่านเป็นวัณโรค และบุญใดที่ทำให้ท่านหายทั้งๆที่ในสมัยนั้น คนที่เป็นโรคนี้ตายเป็นส่วนใหญ่ ทำไมคุณพ่อถึงปวดไหล่ซ้ายมาก ท่านโดนของหรือไม่ ทำไมถึงหายได้โดยวิธีทางไสยเวทครับ บุพกรรมส่วนใหญ่ของคนไทยจำนวน 10% เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีคืออะไร และบุพกรรมของผู้ที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีแบบเป็นพาหะ กับแบบไม่ได้เป็นพาหะ ไม่ได้เป็นพาหะคือเป็นแล้วหายสนิทและแถมยังมีภูมิคุ้มกันโรคนี้อีกด้วย คนไข้สองกลุ่มนี้มีบุพกรรมต่างกันอย่างไรครับ และจะต้องทำบุญอะไรที่จะไม่ให้วิบากกรรมของโรคนี้ ส่งผลในชาติต่อไป บุพกรรมใดทำคุณพ่อเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบ แบบที่ภายหลังกลายเป็นมะเร็งตับตายครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยมีบุพกรรมต่างกับผู้ที่เป็นพาหะเหมือนกัน แต่สุดท้ายไม่เป็นมะเร็งตับเลย ตลอดชีวิตอย่างไรครับ บุพกรรมใดแต่คุณพ่อเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี แต่ทำไมช่วงสุดท้ายชีวิตของผู้ป่วยแทบทุกคน ต้องเป็นหลายๆโรค ขึ้นมาอย่างพร้อมๆกันในทีเดียว บุพกรรมใดแต่คุณพ่อมีชีวิตในวัยต้นที่ลำบากมาก และพี่น้องก็ไม่รักท่านเลย แต่บั้นปลายชีวิตคุณพ่อกลับสุขสบายและมีโอกาสสร้างบุญได้มาก ตัวลูกเองจะได้รับอานิสงส์อย่างไรที่พาพ่อแม่มาวัดทุกวันอาทิตย์ครับ ทำไมขณะคุณพ่อเข้าห้อง ICU นะท่านลืมตาตลอดเวลา ท่านมีคตินิมิตก่อนตายเป็นอย่างไร ตายแล้วก็ได้มาที่มหาธรรมกายเจดีย์หรือไม่ ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหมครับ ลูกอยาก SMS ถึงท่าน ว่าลูกรักและคิดถึงท่านมาก ท่านมีอะไรฝากบอกแม่และลูกไหมครับ บุพกรรมแต่ตายคุณแม่เนี่ยแท้งง่าย และมีเลือดออกมากตอนตั้งท้องตัวลูกครับ ลูกและคุณแม่มีบุพกรรมร่วมกันมาอย่างไร บุพกรรมใดทำให้คุณแม่เป็นโรคเริมและโรคข้อเข่าอักเสบ ต้องแก้ไขอย่างไรครับ บุพกรรมใดทำให้เวลาลูกจะได้อะไรหรือประสบความสำเร็จอะไรเนี่ย และต้องบากบั่นทำในสิ่งนั้นด้วยตนเอง แต่ความยากลำบากอย่างมาก ซึ่งเป็นกันหลายคนที่ได้มาง่ายๆแล้วก็มีคนช่วย ลูกต้องแก้ไขอย่างไรครับ ตลอดเวลาที่ลูกเป็นแพทย์ ตัวลูกเองนะตั้งใจรักษาผู้ป่วยอย่างดีที่สุดแต่บางครั้งเกิดภาวะแทรกซ้อนโดยไม่ตั้งใจ หรือพยายามจะวินิจฉัยโรคนะ แต่ก็ วินิจฉัยไม่ได้ ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตไปก่อน ลูกจะมีวิบากอย่างไรนะ และลูกควรทำอาชีพหมออย่างไร เพื่อไม่ให้ตัวเองติดวิบาก และทำอาชีพนี้อย่างถูกหลักวิชาครับ คุณแม่และตัวลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใด แล้วทำไมชาตินี้ลูกถึงเป็นหมอ ลูกมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม ลูกมีผังบวชตลอดชีวิตหนาแน่นมากน้อยแค่ไหน เคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมครับ และได้ลองมาสร้างบารมีกับหมู่คณะกี่รอบ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา พระอาจารย์ เป็นโรคปอดติดเชื้อ มรณภาพอย่างกระทันหันเพราะ เกิดจากกรรมปาณาติบาตหลายอย่างมารวมกันจ้า โดยเฉพาะพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย พระอาจารย์ท่านนี้เนี่ย ได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกทำการรบฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมาก ได้ทรมานข้าศึก ได้จับหัวข้าศึกกดลงไปในน้ำนะจนสำลักน้ำตาย วิบากกรรมดังกล่าวเนี่ยมาส่งผล บุญบวชก็ช่วยยืดอายุขัยยาวขึ้นมาหน่อย เพราะบวชตอนอายุมากแล้ว ทำให้วิบากกรรมมาตัดรอนได้ง่าย มรณภาพแล้วก็กลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตนอก เพราะบุญบวชยังไม่พอถึงจุดที่จะอยู่เขตใน พุทธันดรที่ผ่านมาก็ตัดสินใจมาบวชช้าเหมือนชาตินี้แหละ ก็จะคิดออก คุณพ่อเป็นโรคประสาทต้องถูกช็อตด้วยไฟฟ้า เพราะกรรมในอดีตดื่มสุรานี่พระเจ้า เมามาแล้วก็ทุบซ้อมคนในบ้านบ้างผู้อื่นบ้าง คนเมาก็อย่างเงี้ยจนทำให้เขาบาดเจ็บมาส่งผลให้เป็นโรคประสาท ไม่ใช่โรคประสาทมาจากการดื่มสุรา ส่วนกรรมทุบซ้อนผู้อื่น ก็ทำให้ถูกช็อตด้วยไฟฟ้า ซึ่งเป็นวิธีการรักษาในยุคนี้ ทำให้อาการดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ เป็นวัณโรคและหายได้เพราะกรรมในอดีตได้ดื่มเหล้าสูบยาเส้นฆ่าสัตว์ทำกับแกล้ม ทรมานสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อฆ่าโดยให้มันตากแดดตากฝน วิบากกรรมดังกล่าวมารวมส่งผล แต่มีความรู้แบบหมอพื้นบ้าน ในยุคนั้น จึงช่วยเหลือเรื่องอยู่ยารักษาเพื่อนบ้าน บุญนี้มาช่วยตัดรอนวิบากกรรมให้หายได้จ้ะ ท่านปวดไหล่ซ้ายมากแต่หายได้ด้วยสายเวทเพราะ กรรมในชาติที่เป็นขี้เมานะและชอบชกต่อยผู้อื่นมาส่งผลให้ ปวดไหล่ซ้ายนะ ไม่ได้โดนของจ้ะ ท่านไม่ได้โดนของนะ แต่หายได้เพราะบุญที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่ท่านเป็นหมอพื้นบ้านเนี่ย รักษาผู้ไข้โดยยูกยา บุญนี้มาช่วยตัดรอนวิบากกรรมให้หาย คนไทยที่เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีจำนวน 10% เพราะ กรรมในอดีตทรมานสัตว์ กับดื่มสุรา หรือเลี้ยงสุราผู้อื่นเป็นหลัก พูดง่ายๆคือผิดศีลข้อที่1กับข้อที่5มารวมส่งผลเนี่ย คนที่เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีเพราะกรรมดังกล่าวที่มีมากกว่าผู้ที่ไม่ได้เป็นพาหะจ้ะ คนที่ไม่ได้เป็นพาหะคือเป็นแล้วหายสนิทแถมมีภูมิคุ้มกันโรคด้วยเพราะมีวิบากกรรมดังกล่าวบางกว่าผู้ที่เป็นพาหะนั่นแหละจ้ะ ต้องทำบุญทุกบุญนี่ไหมจ๊ะ ทั้งทานศีลภาวนาโดยเฉพาะยารักษาโรค แล้วปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่บ่อยๆและอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรม ส่วนกายหยาบก็ให้คุณหมอท่านรักษาไป คุณพ่อเป็นพาหะไวรัสอักเสบบี และภายหลังเป็นมะเร็งตับตายเพราะ กรรมปาณาติบาตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหาร ฆ่าสัตว์ทำกับแกล้ม ฆ่าขาย และเลี้ยงสัตว์เอาไว้ให้ขายฆ่าให้ไว้ฆ่าขายและขายเขาฆ่า โดยปล่อยให้มันตากแดดตากฝนไม่ดูแลอย่างดี รวมกรรมดื่มสุราดังกล่าวนะมารวมส่งผลจ้ะ ส่วนผู้ที่เป็นพาหะแต่ไม่เป็นมะเร็งตับเพราะกรรมปาณาติบาตของเขาหย่อนกว่าของคุณพ่อจ้ะ แต่กรรมสุราเยอะ แต่กรรมปฏิบัติหย่อน คุณพ่อเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีเพราะ กรรมเก็บความโกรธไว้ในใจ ความขุ่นมัวข้างค้างได้มาส่งผลจ้ะ จนสุดท้ายชีวิตผู้ป่วยแทบทุกคนต้องเป็นหลายๆโรคขึ้นมาอย่างพร้อมกันทีเดียวเพราะ เมื่อผู้ป่วยจะหมดอายุไข สังขารใกล้จะแตกดับ ก็ทำให้ระบบทุกอย่างในร่างกายมันรวน ทำให้โรคที่อยู่ในกายเนี่ยได้ช่อง แทรกจ้ะเพราะโรคเนี่ยมันมีอยู่ในกายของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว คุณพ่อมีชีวิตวัยต้นลำบากมากพี่น้องไม่รักเลย แต่บั้นปลายชีวิตกลับสุขสบายและมีโอกาสได้สร้างบุญมากเพราะ กรรมตระหนี่ในช่วงต้นของชีวิตในอดีต ช่วงต้นตระหนี่ มาส่งผลให้ชีวิตลำบากในวัยต้น อีกทั้งไม่ได้ประกอบจิตเมตตาสงเคราะห์ญาติ ไม่ได้สงเคราะห์ญาติเลยก็เลยไม่มีญาติมาสงเคราะห์ตัว ไม่ทำทานโดยความเคารพ จึงทำให้พี่น้องไม่รักท่าน แต่บุญทำทานในชาติอื่น ก็มาตามส่งผล แต่ว่าส่งผลช้า เพราะมาปิติยินดีในการทำบุญในภายหลังในชาตินั้น เราจะได้รับอานิสงส์จากการพาพ่อแม่มาวัดทุกวันอาทิตย์โดยย่อนะจ๊ะคือ ชาติต่อไปก็จะได้มีบุพการีที่ดี เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ครอบครัวกัลยาณมิตร และจะสนับสนุนการเข้าวัดสร้างบารมีของลูกอีกทั้งจะปิดอบายไปสวรรค์จ้ะเป็นต้น นี่เป็นต้นเป็นต้นจ้ะ คุณพ่อเข้าห้อง ICU ลืมตาตลอดเวลาเพราะโรคภัยไข้เจ็บทำให้ประสาทตาค้าง ก่อนตายมีคตินิมิตใสสว่างนึกถึงบุญได้ใจผ่องใส แต่ก็ไม่ได้มาที่เจดีย์หรอกนะ เพราะไม่ได้เจริญภาวนาเต็มที่ ท่านตายแล้วแบบหลับและตื่นขึ้นกลางวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 3โดยบุญที่ทำให้ท่านและให้ท่านทำในช่วงท้ายของชีวิตจ้ะ ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจึงทำให้ ท่านมีทิพยสมบัติ เพิ่มขึ้นมีสภาพดีขึ้นในทุกๆด้านจ้ะ ท่านปลื้มใจมากและรู้ว่าถ้าไม่ได้ลูกเป็นกัลยาณมิตรให้ท่านก็คงไม่มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ จึงซาบซึ้งในตัวลูกมากตอนนี้ท่านซาบซึ้ง นั่งบนรัตนบัลลังก์ยิ้มไปยิ้มมา คุณแม่แท้งง่ายและมีเลือดออกมากตอนตั้งท้องตัวลูกเพราะ มีเศษกรรมที่ช่วยพาเพื่อนไปทำแท้งมาส่งผลใช่ ตัวลูกเองก็มีเศษกรรมแนะนำให้คนไปทำแท้งเนี่ย ติดมา แต่มีบุญช่วยรักษาผู้อื่นให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บมาช่วยเอาไว้ แต่ไม่ได้มีบุพกรรมร่วมกันมาแต่ ไม่มีบุพกรรมร่วมกับคุณแม่มาแต่มีกรรมคล้ายๆกัน คุณแม่เป็นโรคเริมและโรคข้อเข่าอักเสบเพราะ กรรมในอดีตมีวจีกรรมที่พูดทำให้เขาเสียหายเจ็บแสบ รวมกับกรรมแกล้งทรมานสัตว์ แต่น้ำร้อนราดไล่สุนัขที่มาเพ่นพ่านแถวใกล้ๆที่ตนเองทำอาหาร ในอดีต มาส่งผลให้เป็นโรคเริม ส่วนข้อเข่าอักเสบนั่นก็เกิดจากกรรมใช้แรงงานทาสหนัก เศษกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็จะต้องทำบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาและอธิษฐานจิต อุทิศบุญกุศลให้ผู้ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้บ่อยๆจ้ะ เวลาลูกจะได้อะไรหรือสำเร็จอะไรสักอย่างจะต้องบากบั่นทำในสิ่งนั้นด้วยตนเองด้วยความยากลำบากมากเพราะ ชาติก่อน ก่อนที่ลูกจะมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ตัวลูกเนี่ย มักจะเชื่อเรื่องที่จะทำให้ว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จได้ต้องหนึ่งสมองสองมือเท่านั้น ออลลี่ และไม่เชื่อเรื่องผลแห่งบุญด้วย ว่าไม่เชื่อว่าบุญนี้จะมีส่วนทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในภพชาติต่อไป ดังนั้นจึงไม่ค่อยได้ทำบุญในช่วงนั้นนะจ๊ะช่วงก่อนเจอหมู่คณะ จะแก้ไขชาตินี้ต้องสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนามากๆแล้วอธิษฐานจิตให้ดีในทุกๆเรื่องจ้ะ ตลอดเวลาที่ลูกเป็นแพทย์ลูกพยายามรักษาผู้ป่วยอย่างดีที่สุดแต่บางครั้งเกิดภาวะแทรกซ้อนโดยไม่ตั้งใจหรือพยายามวินิจฉัยโรค แต่ก็วินิจฉัยไม่ได้นะ ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตไปก่อนนั้น ลูกก็ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ป่วยเพราะลูกก็ไม่ได้มีเจตนานะลูกตั้งใจดีนะ แต่ว่ามันทำดีไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจ ลูกก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของแพทย์ให้สมบูรณ์โดยการ รักษาผู้ไข้ผู้ป่วยทั้งกายและใจ คือ ทางกายลูกก็รักษาไปตามหลักวิชาของแพทย์ ส่วนทางใจก็ให้แนะนำผู้ป่วย ให้รู้ว่าโรคทั้งหลายล้วนเกิดจากวิบากกรรมทั้งสิ้น คนเรานะมีความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดา ดังนั้นก็ให้แนะนำผู้ป่วยรักษาใจโดยการระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำมาว่าคุณต้องนึกถึงบุญที่ทำมาคุณนึกออกไหม แต่คุณนึกไม่ออกคุณสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาตรงนี้สิ คุณสมาทานศีลห้าสิ ถ้าลูกทำอย่างนี้ลูกก็จะได้ชื่อว่าเป็นคุณหมอพระโพธิสัตว์จ้ะ ซึ่งก็จะมีอานิสงส์ใหญ่ได้ทั้งความแข็งแรงอายุยืนยาว ได้ทั้งปัญญาบารมีเพราะว่าแนะนำผู้ไข้ด้วยดวงปัญญา จะมีดวงตาเห็นธรรมด้วยและก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย คุณแม่สร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียง ส่วนตัวลูกเองในเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหมอทหาร หรือเสนารักษ์ของพระราชาองค์ที่ออกบวช ภายหลังก็ได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต บวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่และช่วยดูแลเพื่อนสหธรรมิกยามเจ็บไข้ได้ป่วย มีผลการปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระในตัว กลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้อย่างสบายจ้ะ แล้วก็ได้ลงมาสร้างบารมีหมู่คณะ2 รอบจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วติดฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.